รายการนี้เหมาะกับผู้ชมทุกวัย และจะดีมากถ้าชวนเพื่อนๆมาชมกันเยอะๆนะครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่
บิสมิลลาห์ขอนำสารจากครูบุคลากรนักเรียนของโรงเรียนมายังท่านคุณครูปัตมากาหง เราคงไม่มีคำสรรเสริญเยินยอใดๆมากไปยิ่งกว่าคำดุอาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงตอบรับการงานการประกอบคุณงามความดีของคุณครูปัตมาตลอดอายุราชการของท่าน พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะ ให้สวนสวรรค์ประทานสวนสวรรค์แด่ผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ขอพระองค์ได้โปรดประทานสวนสวรรค์นั้นแด่คุณครูปัตมาด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ลมที่พัดไม่หวนกลับ ตะวันลับไป ความทรงจำเกิดขึ้นใหม่ ทุกๆนาทีทำได้เพียงให้หัวใจ เก็บฝันที่เคยมี วินาทีที่แสนดี ที่เคยมีกัน แม้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางฟาริดาตุมีนาครูโรงเรียนบ้านบูโกะความรู้สึกที่มีต่อครูรอปียะห์นิสนิหรือที่พวกเราเรียกกันว่าเจ๊นะคะ เจ๊นี่ไม่ใช่คำนำหน้าชื่อนะคะ แต่เป็นคำที่พวกเราเรียกแทนแม่นะคะ ความรู้สึกก็รู้สึกเสียใจนะแล้วก็รู้สึกโหวงๆที่จะไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้ว เจ๊เป็นคนที่เอาใจใส่กับเด็กนักเรียนด้วยความจริงจังแล้วก็ใส่ใจมาก เป็นคนที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครูรุ่นลูกๆ แต่ก็ยินดีนะคะที่ว่าเจ๊จะเกษียณในครั้งนี้ เจ๊จะได้วางอามานะห์ให้กับครูรุ่นต่อไป แล้วก็จะได้กลับไปอยู่เป็นเพื่อนกับอายอนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพทั้งของตัวเองของคนในครอบครัว แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนทุกๆความดีที่ได้ทำตลอดอายุราชการค่ะ
เข้ามา มีรอยยิ้มทั้งน้ำตา เวลาคิดถึงกัน การเวลาพาทุกอย่าง ผ่านพ้นและเปลี่ยนผัน แต่ข้อความที่สำคัญ ยังคงเก็บเอาไว้ แม้นานนาน แต่เคยเกิดขึ้นจริง ไม่เสียดาย และยังมีความหมาย ทุกเรื่องราวยังคงโอบกอดใจฉันไว้ คิดถึงเธอก็ยังอบอุ่นในหัวใจ วันนี้ไกลเพียงใด ถึงจะห่างและหายไป แต่รักเรายังอยู่ตรงนั้น ตลอดไป แม้น นนานแต่เคยเกิดขึ้นจริง ไม่เสียดายและยังมีความ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ หะดีษบทหนึ่ง ความว่า เมื่อมนุษย์ได้เสียชีวิตลง การงานของเขาก็จะจบสิ้น ยกเว้น3ประการที่ยังประโยชน์แก่เขา 1. ลูกซอและห์ที่ดุอาให้ 2. ซอดาเกาะฮ์ญาริยะห์ และ 3. ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ซึ่งตลอดระยะเวลา ความเป็นครูของครูฮาลิมอห์ดูมิแดนะคะ ฉันเชื่อว่า คุณครู เฝ้าอบรมสั่งสอน แล้วก็ให้ความรู้ลูกศิษย์ และถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่เกษียณอายุราชการแล้ว แต่เชื่อว่าความรู้และความดีเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่ในใจของลูกศิษย์ตลอดไป ในโอกาสที่ครูฮาลิมอห์เกษียณอายุราชการวันนี้ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้คุณครูฮาลิมอห์มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่ใน ความคุ้มครองของอัลลอฮ์และเราะห์มัตของอัลลอฮ์ตลอดทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ค่ะ
ทุกเรื่องราวยังคงโอบกอดใจฉันไว้ คิดถึงเธอก็ยังอบอุ่นในหัวใจ วันนี้ไกลเพียง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ในวาระที่เกษียณอายุราชการของคุณครูฮาลิมอห์ดูมิแดครูโรงเรียนบ้านซีเดนะครับ เมื่อพูดถึงครูฮาลิมอห์แล้วนะครับครูฮาลิมอห์เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับเป็นคุณครูที่บรรจุที่นี่แล้วก็เกษียณที่นี่นะครับหายากมากๆเลยนะครับครูหลายๆท่านก็ ทำไม่ได้นะครับ ครูฮาลิมอห์นะครับในวัยที่เป็นสาวๆนะครับครูฮาลิมอห์เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่สวยนะครับมีคนจีบเยอะเลยนะครับ 7-8 คนนะครับแต่ว่าแกก็เลือกคนที่หล่อที่สุดนะครับเป็นสามีแกนะครับก็ครูฮาลิมอห์อยู่ที่โรงเรียนนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับให้กับลูกศิษย์นะครับแกเป็นคนที่ใจกว้างนะครับอัธยาศัยดีและก็ที่สำคัญที่สุดแกเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการของครูอาลิมอห์นะครับอยากจะให้ครูอาลิมอห์นะครับมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับเป็น ที่รักของลูกหลานนะครับแล้วก็ขอให้ครูอาลิมอห์นะครับประสบความสำเร็จในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
กาลครั้ง
หนึ่งการพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน